พวกเราก็จะทำกันอย่างกันนี้แหละค่ะ สองตายาย อ้าว ปัดให้เกลี้ยงคุณตา ล่อนๆเสร็จแล้วเราก็มาใส่ถาดด้วยค่ะเด้อ ใส่ถาดแล้วเราก็เลือกกันสองตายายค่ะ เราก็จะอยู่กันอย่างกันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในป่าค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าป่าหาเบอร์รี่ด้วยกันค่ะ อันนี้แหละค่ะ พวกเราอยู่กันก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ตื่นเช้ามาก็ออกหาเบอร์รี่กัน วันไหนเจอป่าดกๆก็ค่อยยังชั่ว วันไหนว่าหายากก็โอ้โหพี่น้องจ๊ะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าป่าเงินแสนแสนสาหัสเหมือนกันค่ะ เก็บมาที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็นี่แหละค่ะ เราก็มาล่อนกันอีกล่อนเสร็จแล้วก็ยังจะมาเลือกกันอีกเหมือนที่เห็นต้นคลิปนั่นแหละค่ะ กว่าจะได้เงินเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เดินหลายโคกหลายเขาเลยค่ะ วันนี้ยิ่งตอนที่ว่ายายสนเข้ามาแล้วค่ะเนาะ รถจอดสามคันสี่คันเลยค่ะ เราก็ ถามว่าเป็นการแข่งขันไหมก็ไม่ถึงกับแข่งขันแล้วค่ะ ก็เก็บใครเก็บมันเก็บไปตามสบายสบายเนาะค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้จะพูดไม่ได้ค่ะ ก็เลยเราก็มานั่งคุยกันในตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ชมภาพไปด้วยเดี๋ยวยายสน บรรยายให้พี่ๆน้องๆได้ฟังว่าเราหาแบบนี้เราหาไป ขายแบบไหน บางคนบางท่านพี่ๆน้องๆบางท่านก็ยังไม่เข้าใจเนาะค่ะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ผ่าน สำหรับคนยังไม่รู้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ที่เรียกกันว่าป่าเงินแสนป่าเงินแสน อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าเราหากันอยู่นี้ เหนื่อยมาก ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยค่ะ สำหรับหนุ่มๆสาวๆเขาก็ คงจะไม่เท่าไรเนาะค่ะ ยายสนมาอยู่ที่นี่อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ อันนี้ก็ หกสิบ แล้วค่ะ เราก็ทำกันมานาน หาได้แค่ไหนเราก็เอากันค่ะ เราไม่หวังได้มากสักเท่าไหร่ เอาแค่ได้ค่าตั๋วเครื่องบินก็พอเนาะค่ะ ถ้าหวังจะรวย โอ้โห รวยนานแล้วพี่น้องจ๋า สำหรับเก็บบลูเบอร์รี่ มันพอได้กินทุกปีนะคะ
ตาอยู่ฝั่งนู้น
ถ้าไม่ได้กลับไทยก็ พอได้ซื้อโน่น ซื้อนี่มั่งอะไรอย่างกันนี้นะคะ เราก็จะได้เงินนี่แหละค่ะพวกบลูเบอร์รี่
เสียงยุงพี่น้องเอ้ย
ถึงเราไม่ได้เสียค่าหัวมาเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้อง กลับบ้านเราก็ได้ซื้อตั๋วไปเงินก็หมดอยู่ดีค่ะ
จะประมาณนี้เลยค่ะ
นอกเสียจากว่าปีไหนที่ว่าตัดสินใจไม่กลับนั่นเองค่ะ ถ้าปีไหนเราไม่กลับบ้านเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเราก็จะเหลือเงินพอได้ซื้อโน่นซื้อนี่มั่ง ถามว่าได้เยอะไหม แรงมันถอยแล้วค่ะ แล้วก็การทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ มันก็ เขาเรียกอะไรบ้านเมืองทุกประเทศนะคะ เหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่าจะเฉพาะเมืองไทยนะคะ อยู่ที่นี่ก็เหมือนกัน ยกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยยายสนเก็บนะคะ สองตายายน่ะ ร้อยสองร้อยกล่องก็ได้ด้วยค่ะ
ป้าตั้งป้า
ตอนนั้นแข็งแรงอยู่เนาะค่ะเนาะ เราก็ไปกัน
ป้าป้า
แล้วลูกค้าก็เยอะ ลูกค้ามาจากไหน ก็ผู้สูงวัยในบ้านนี่แหละค่ะ น้องชาย เป็นบุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะ สมัยเก่าสมัยก่อนเนาะค่ะ บุรุษไปรษณีย์สมัยก่อนเขาจะมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะขี่ส่ง แล้วทีนี้ คุณอาก็เลยรู้จัก ผู้สูงวัยเยอะ รู้จักคนเยอะ ก็เลยได้ขา ขายพวกบลูเบอรี่เยอะค่ะ เราลากเป็นคันรถเลยนะคะ พวกลูกแดงนะคะ ขายเป็นคันรถเลยค่ะ
ไม่ไป
อันนี้ก็เสียงคนมาเยอะค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ยายสนกับคุณตาก็คุยกันแบบกระซิบกระซาบ เพราะว่า
Kyllä tänne.
รถสามคันสี่คันเราจะคุยกันเสียงดังก็ไม่ได้ก็เลยมานั่งคุยกับพี่ๆน้องๆชมภาพกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
Kyllä, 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 kyllä,
เมื่อก่อนเราขายกันเยอะพวกลูกแดงค่ะ
Tässä Maria.
แต่ทีนี้ คนแก่ก็เริ่ม เสียชีวิตไปเยอะ แล้วทีนี้พวกเราก็เลยขาก็น้อยลงน้อยลง อย่างเช่นลูกแดงเดี๋ยวนี้แทบจะขายไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่เขาไม่กิน ถ้ากินเขาก็ไปเก็บเองนั่นเองค่ะ คนสมัยเก่าสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ คนแก่เนาะค่ะ ก็จะ พวกลูกแดงเขาจะเก็บไว้เยอะ เอาไว้กิน แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ขายไม่ดีแล้วค่ะ พวกลูกแดงแทบจะไม่มีคนสั่งเลยก็ว่าได้ค่ะ เหลือไม่กี่ถัง แล้วอีกอย่างหนึ่งเศรษฐกิจนะคะเนาะ ออกเสียงถูกหรือเปล่า แม้แต่ภาษาไทยเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วย คนแก่เดี๋ยวนี้เขาบางคนบางท่านเขาก็ดึงปลั๊กตู้แช่ออกเขาไปซื้อเฉพาะที่ว่าจำเป็นมากินนั่นเองค่ะ ก็เลยจะขายได้น้อย ค่าไฟมันแพงนั่นเองค่ะ ยายสนก็ตกไปดูไปค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่า ลูกเน่าลูกเสียเยอะ นี่แหละค่ะก็ นั่งคัดเบอร์รี่ไปด้วย คุยกับพี่น้องไปด้วย ชมภาพไปด้วยกันค่ะ ที่เก็บเก็บมาอยู่นี้เนาะค่ะ ในช่วงนี้แหละค่ะ ยายสนนั่งนั่งคุยกับพี่น้อง ยายสนนั่งเลือกไปด้วย เวลาตัดต่อคลิปก็เหมือนกันเลือกไปตัดต่อไปค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดยายสนก็กราบขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าไม่มีเวลาเลยค่ะ ถ้าว่าเลือกเบอร์รี่เสร็จ แล้วไปนั่งตัดต่อคลิป ยายสนได้นอน เที่ยงคืนทุกวันไม่ไหวค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ นี่เลยค่ะ ยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยนะคะ เราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
Violette.
ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ หอบทั้งถัง หอบทั้งถุงได้เห็ดก็เก็บเห็ดไปด้วย ตั้งแต่เก็บเบอร์รี่มาไม่มีป่าแห้งสักวันเดียวเลยค่ะ ฝนลินแบบเป็น เยี่ยวจักจั่นนะคะ เป็นละอองฝน เห็นไหมคะทั้งถุงทั้งถังหอบกันไปด้วยอย่างกันนั้นล่ะค่ะกระเตงไป ในถุงเราก็ได้เห็ดได้มาทำอาหารเนาะค่ะ เก็บไปเมื่อยไปก็ปวดแข้งปวดขาอาศัยว่าเออเราใส่นั่นแหละค่ะกางเกงกันฝนมาบางทีก็นั่ง ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยปานใจจะขาดนั่นแหละค่ะแต่ก็สู้ บางทีลูกค้าบางเจ้าเขาก็เอาไปสามถังสี่ถังอะไรอย่างกันนี้เราก็ต้องรีบค่ะ ต้องหาให้เขา คนไหนเอาถังสองถังอะไรอย่างกันนี้เราก็หาได้น้อยเราก็เอามาน้อยแต่อย่า อย่าให้เกินสี่บางทีก็ได้ห้าถังก็มีค่ะสี่ถังกว่าอย่างนี้เราก็มาเลือกไม่ทันค่ะ ดูหน้าดูตายายสนที่นอนไม่พอตาตูบตาบวมหมดค่ะ ก็ชวนกันกับคุณตาอยู่ ถ้าว่าเราไม่ไหวเราก็พอนะคุณตา ยายสน จะไม่แข็งแรงเท่าคุณตาเด้อค่ะ คุณตายังแข็งแรงกว่ายายสนอีก อันนี้ก็เป็นหญ้ามอสขาวค่ะ จากธรรมชาติมอสขาวอันนี้นะคะยายสนเอาไปทำพวงคริสต์มาสหรือว่าพวงหรีดขาย สมัยก่อนก็ทำเงินทำทองให้เราได้เยอะ สำหรับอยู่ที่นี่ถามเขาห้ามไหมเขาไม่ให้ถอนขึ้นมาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ถอนดูให้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวก็จะเอาฝังไว้อีกเหมือนเดิม เอากรรไกรมาตัดเอาค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
โอ้ย งานเข้า
วันนี้ก็ได้มาประมาณนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเฮ้ยป้าไกกิเล็ต thank you so much เฮ้ยเฮ้ย.